วันนี้ช่างชิวๆเลยอย่างนี้นั่นเราฉันได้เข้ามาไล่อะไรวะเนี่ยพูดไม่เข้าสุดเกมนี่ไม่ใช่เกมใหม่ครับนะพ่อแล้วมันเกมชี้อะไรเนี่ยเนื้อหมูมีเวลาจะกัดด้วยแฮะไปดีกว่าต้นไม้ใครมาดำชี้อะไรกูเนี่ยอย่าไดว กลองขาเฮอะไหนลองมาแตะสิเฮอา,ามีนามว่ากล่องข้าข้ถามมึองอย่างเนี่ยผีเหรอผีพออ่อลองลอยโอยพิกแอดสวยฮ่าฮอาละจัพื้นดินเกนลู้โบนเน่ ได้ไมเขพเคยคุยกันก็ได้นะเพื่อนอมว่าม่ชิงตัวยูราล่ากินฮากินฮ่าล่ะราฮราฮ่าหราฮราฮราฮ่าฮราฮราเราฮ่าฮ่าฮาฮ่าเ่าฮ่าา ก็ตีเป็นไหมพี่ไม่ใช่โหดแต่วะต้องหาอุ้ดใหม่อุ้ดที่แรงนี่มันสามารถขับได้นี่นาแกตายแน่ลาอยาดว้าอร่อยโคตจังเลยเดี๋ยวได้ไหวแล้วหอัสดีจะหออยากเป็นสไปเดอร์แมนตรงนี้ล่ะมุดรประดูนรกเออคือว่าเดินเข้าไปได้ใช่ไหมว้าว มันทำไมมืดจังเลยอะเออไมงเป็นใครเนี่ยไม่ไหวแล้วโวยใช้ไม่ได้ผลเลยใช้ตี่แม่งเายฮะเจอแล้วเหรอขอยังชัวร์กดไลค์ด้วยนะบายเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วเสียงไปหมดแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะบายกดไลค์ให้ด้วย